แชร์ไอเดียทำพวงกุญแจจากซอง Sunsu x Bus Ep สอง ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ เดี๋ยวจะมีมาแจกค่ะของที่จะต้องมีก็คือน้ำยาเรซินแล้วก็แม่พิมพ์นะคะ
ค่ะ
ก่อนอื่นเราก็จะทำการซับพวกฝุ่นออกก่อน แล้วก็มาทำการตวงน้ำยาเรซินเลยหลังจากที่ผสมน้ำยา
หลัง
A แล้วก็น้ำยา B เรียบร้อยก็คนให้เข้ากันจากนั้นก็เทลงในแม่พิมพ์ได้เลยนะจากนั้นก็ทำการไล่ฟองอากาศด้วยไฟนะคะ
จาก
แล้วเราก็มาทำการผสมสีเลยค่ะ วันนี้จะใช้เป็นสีชมพูนะแล้วเราก็เทน้ำยาสีชมพูลงไปค่ะ
และ
แล้วไล่ฟองอากาศเสร็จแล้วก็รอประมาณหนึ่งคืน จากนั้นก็มาแกะออกจากแม่พิมพ์แบบนี้เลยจากนั้นก็จะใช้แผ่นใสในการวัดขนาดของรูปหัวใจตรงกลางนะคะ
จาก
เพื่อที่จะเอามาตัดซองซันสูแบบนี้ค่ะแล้วเราก็จะใช้
แล้ว
ยู วี เรซินในการทาด้านล่างนะคะ แล้วก็ทำการติดรูปลงไปค่ะ จากนั้นก็อบเลยไปแล้วก็จะมาผสมน้ำยาเพื่อทำปุ่มกดมือถือกันค่ะ
ต่อ
จะใช้เป็นสีม่วงนะ จากนั้นเราก็ทำการหยดลงไปแบบนี้ได้เลยแล้วก็เอาเข้าเครื่องอบเหมือนเดิมค่ะ
แล้ว
พออบเสร็จก็จะเป็นแบบนี้เลย ยังไม่เสร็จนะทุกคน เราก็จะทำการตกแต่งตรงหัวใจให้น่ารักด้วยทำการหยดน้ำยาเรซินลงไปนะคะ
ทำ
จากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้แผ่นฟิล์มที่เราตัดก่อนหน้านะคะ ในการแปะลงไปค่ะจากนั้นก็นำเข้าเครื่องอบเหมือนเดิมค่ะ
จาก
แล้วก็อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่ายังไม่เสร็จนะคะ เราจะมาทำการแปะตัวเลขให้น้องด้วยหลังจากที่เราแปะตัวเลขอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ
หลัง
ก็จะทำการเทน้ำยา ยู วี เรซินลงให้หมดเลย จากนั้นก็เกลี่ยๆแล้วก็เข้าเครื่องอบแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ
แค่
เต็มสิบให้กี่คะแนนดีคะ ใครอยากให้พิงทำให้เนี่ยพิมพ์ชื่อเมนและสีที่อยากได้มาได้เลยนะ